ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes ค่ะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ ช่องนี้ของยุ้ยนะคะ ช่อง Nikki Yui's Eyes เนี่ย เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของยุ้ยนะคะ ในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ยก็มีหัวข้อมาแนะนำให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับการเปิดประเทศของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะในปี 2022 นี้นะคะ ก็ยุ้ยก็มีความคาดหวังว่าเขาจะเปิดได้เร็วเร็ววันที่สุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือน October นะคะ หรือเดือนตุลาคมของปี 2021 นะคะแล้วก็ได้ข่าวมาคร่าวๆนะคะว่าเขาจะเปิดประเทศนะคะในปีประมาณช่วง quarter แรกของปี 2022 นะคะ ก็ช่วงใน 3 เดือนแรกของปีนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีการเลื่อนออกไปนะคะ ก็การเปิดประเทศในที่นี้ก็คือจะให้คนที่อยู่นอกประเทศนะคะ คน visitor visa คนมาท่องเที่ยวหรือว่าคนเปิดขอรับวีซ่าหางานนะคะ รับวีซ่าทำงานนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ได้ค่ะ ส่วนเรื่องการกักตัวไหมไม่กักตัวไหมเนี่ยก็เป็นเรื่องในอนาคตนะคะว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงนะคะ ค่ะก็มันเป็นเรื่องของในอนาคตนะเนาะก็ดูข่าวกันละกันค่ะว่ายังไงแต่ถ้าเกิดยุ้ยเนี่ยได้รับข้อมูลหรือว่ายุ้ยได้ยินข่าวมาเนี่ยเดี๋ยวยุ้ยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้ค่ะ ยุ้ยจะมาบอกวิธีการเตรียมตัวกันค่ะว่า เมื่อประเทศนิวซีแลนด์เปิดแล้วนะคะ เราเนี่ยเตรียมตัวมาในประเทศนิวซีแลนด์นี้เราจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ยุ้ยมีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะนะคะ ก็คือหางานค่ะ หางานก่อนนะคะ หากใครเนี่ยที่จะมาโดยวีซ่าทำงานนะคะ ก็ต้องอันดับแรกสุดเลยค่ะ หางานก่อนค่ะ หางานก่อนนะ ให้ได้รับ job offer ก่อนนะคะ เมื่อเราได้ job offer เสร็จแล้วก็มาดูstep ที่ 2 กันเลยค่ะ step ที่ 2 ก็คือการขอวีซ่าค่ะ การขอวีซ่าเนี่ยก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยต่างๆนะคะ เช่นเขาก็จะขอ statement มีการตรวจสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ ไปศึกษากันเองนะคะ เพราะว่ายุ้ยเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้ที่ทำหน้าที่เป็น immigration advisor นะคะ หรือกับทางด้านนี้นะคะ ลองไป search หากันนะคะ หรือหากใครเนี่ยที่อ่านภาษาอังกฤษค่อนข้างได้นะคะ ไปที่เว็บ immigration New Zealand ได้เลยค่ะยุ้ยจะขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ immigration.govt.nz นะ ถ้ายุ้ยจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ก็เมื่อเราได้วีซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอู้หูเราก็มาดูข้อ 3 กันเลยค่ะ คือการเดินทางนะคะ การเดินทางนี้ก็สำคัญหากเราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะมาเดือนไหน มาช่วงไหนนะคะ เราก็ต้องดูอากาศดูฤดูกาลอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ยุ้ยเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้มาช่วงฤดูหนาวนะ เพราะว่าก็ค่อนข้างหนาวแล้วแต่เมืองนะคะว่าเราเนี่ยจะมาอยู่ที่เมืองไหนนะคะ หากใครเนี่ยอยู่ที่ไทยมาตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็พอจะย้ายมาอยู่ในประเทศที่เขามีหน้าหนาวนะคะ <laughs> ก็อย่าเลือกมาตอนหน้าหนาวเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เสี่ยงอะเนาะ เสี่ยงที่เราจะช็อกอากาศ หรือว่าเราจะร่างกายเราจะปรับสภาพไม่ทันนะคะ ก็ หากเลือกได้ค่ะ ก็มาช่วงฤดูอื่น ช่วงฤดูหน้าร้อนหรืออากาศอุ่นๆนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการเดินทางนะคะ ก็จะมีหลายสายการบินให้เลือกค่ะ มีการบินไทยนะคะที่บินตรงนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะขอบอก สายการบินที่ยุ้ยเคยบินแล้วกันเนาะ การบินไทยเนี่ยก็สะดวกค่ะ ออกจากโอ๊กแลนด์หรือออกจากกรุงเทพมาที่โอ๊กแลนด์เนี่ย 11 ชั่วโมงก็มาถึงเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องแวะที่ไหนเลยค่ะ ก็สะดวกดีค่ะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ก็พูดไทยกับเราได้ค่ะ เราอยากจะถามอะไรอะไรเราก็ตอบได้ค่ะ ยุ้ยแนะนำว่าถ้าเกิดมาครั้งแรกนะคะ แล้วเรายังไม่ค่อยมั่นใจภาษาเนาะ มาการบินไทยก็ได้ค่ะ แพงกว่านิดนึง แต่ว่า ด้วยความสะดวกด้วยความอะไรแล้วยุ้ยว่าคุ้ม ยุ้ยว่าคุ้มจริงๆค่ะ แล้วก็ยุ้ยถ้ายุ้ยจำไม่ผิดเนี่ย ออกจากเมืองไทยเนี่ยประมาณ6โมงเย็นนะคะ แล้วมาถึงเนี่ยประมาณเที่ยงวันนะคะ ซึ่ง เป็นเวลาที่ดีมากเลยค่ะ ออก6โมงเย็นนะถือว่าเราแบบเราได้นอนเลยเนาะ แล้วพอมาถึงก็แบบถึงเที่ยงวันพอดีนะคะ ซึ่งยุ้ยว่าการที่เราจะเหนื่อยกับการเดินทางเนี่ยมันก็น้อยค่ะ แล้วก็ยุ้ยเนี่ยเคยเดินทางจากสายการบินอื่นๆนะคะ Singapore Airlines หรือสายการบินออสเตรเลียนะคะ Qantas หรือว่าพวก Jetstar อะไรพวกนี้นะคะ ก็มีการไปแวะที่ออสเตรเลียค่ะอาจจะมีการเหนื่อยบ้างที่เราจะต้องวิ่งเดินแบบว่าเดินไปที่ terminal ต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ Malaysia Airlines ยุ้ยก็เดินทางมาแล้วนะคะ Singapore Airlines แล้วก็มี China Southern ค่ะ China Southern ยุ้ยไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่ามันเป็นสนามบินที่ค่อนข้างใหญ่อะเนาะยุ้ยว่าถ้าเทียบเท่าก็เป็น สนามบินที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะคะ ที่เขามีหลาย terminal อะค่ะ แล้วเราเนี่ยจะต้องนั่งรถบัสนะคะ ระหว่าง terminal นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างเสียเวลาค่ะ แล้วก็ที่นู่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยคุยภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็จะเป็นพูดภาษาจีนกันค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโชคดีที่ตอนนั้นที่ยุ้ยไปเนี่ย เวลาในการรอนะคะ มันมีจำนวนที่ค่อนข้างยาวนะคะ ยุ้ยก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องที่จะวิ่งไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ยุ้ยจะทำคลิปแยกค่ะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แยกมาค่ะ แล้วก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการกรอก ใบกรอกเข้าเมืองนะคะ arrival card นะคะ ที่เขาจะมีเขียนว่าเรานำสิ่งของอะไรมาบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำว่าสิ่งของที่เราไม่สมควรเอามา เราไม่ควรเอามานะคะ จะมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะมาแนะนำให้ฟังกันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปเรื่อยๆก่อนนะ ข้อ 4 นะคะ เดี๋ยวไปข้อ 4 กันก่อนเลยค่ะ ข้อ 4 ก็คือหาบ้านค่ะ การหาบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่เมืองไหนนะคะ เช่นเมืองใหญ่ๆก็จะมีบ้านให้เลือกเยอะหน่อยค่ะ มีทั้งแบบว่าเป็นบ้านเช่า หรือเป็นบ้านเช่าที่แบบทั้งหลังเนี่ยเป็นของเราเองนะคะ โดยที่เราจะต้องทำการ ทำสัญญาค่ะทำสัญญานะคะ แต่ยุ้ยขอบอกก่อนนะคะว่าหากเรามาโดยวีซ่าที่เป็น work visa เนี่ย เขา ก็ค่อนข้างที่จะให้เรายากนะ เขาอยากจะให้คนที่ เป็น permanent resident ที่นี่ หรือเป็นคน citizenship ที่นี่นะคะ ก็มีทั้งบ้านเช่าส่วนตัวค่ะ แล้วก็แบบ flatmate นะคะ หรือว่าเป็นบ้านคนไทยที่เขาแบบว่ามีห้อง spare มีห้องว่าง แล้วก็ให้เราเข้าไปอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าๆนะคะ ไม่ใช่คลิปหน้านะ คลิปหน้าๆ คลิปถัดไปถัดไปนะคะ ยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราคาบ้านนะคะ ว่ามีราคาเท่าไหร่แล้วก็หายังไงนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะลองไปหาข้อมูลมาแล้วค่ะแล้วจะมานำเสนอให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อ 5 ค่ะ เมื่อเรามีบ้านแล้วเนาะเราก็ต้องมีการเดินทางค่ะ เราก็ต้องหาซื้อรถนะคะ หรือว่าเราก็ต้องมีการ์ด มี บัตรที่เราเอาไว้ใช้เกี่ยวกับ ขึ้นรถบัสแตะบัตรที่รถบัสนะคะ ยุ้ยเนี่ย ยุ้ยจำได้ว่าปีแรกๆ ไม่ใช่ปีแรกๆสิ2 เดือนแรกที่ยุ้ยอยู่ที่โอ๊กแลนด์เนี่ย ยุ้ยก็ใช้บัตรนะคะ ยุ้ยจำไม่ได้ชื่ออะไร Go Card หรอ ที่เอาไว้แตะนะคะ แตะตอนขึ้นรถบัส หรือว่าแตะตอนขึ้นรถไฟนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยุ้ยก็ใช้แค่ไม่กี่วันหรอกค่ะ เพราะว่ายุ้ยไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะ แล้วยุ้ยก็ย้ายไปอยู่นอกเมือง แล้วก็ทำงานนอกเมืองเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้อีกเลยค่ะ บัตรเนี่ยก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะลองหาข้อมูลให้ดูนะคะว่า แต่ละเมืองเมืองใหญ่ๆนะยุ้ยรู้สึกว่าโอ๊กแลนด์เวลลิงตันแล้วก็ที่ไครสต์เชิร์ชนะเขาจะมีบัตรประเภทนี้นะคะ ขึ้นรถไปแล้วก็แตะแต่ว่าเราไม่ต้อง หากเราไปแรก ๆนะคะ เราถือเงินสดค่ะ แล้วเราสามารถจ่ายบนรถได้เลยค่ะ คนขับรถเนี่ยเขาก็จะ มีตู้นะคะ แล้วก็ทอนเงินให้เราอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีการ์ดใบเล็กๆเป็นเหมือนสลิปนะคะ ใบเล็กๆค่ะปริ้นออกมาให้เรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดู อ้อแล้วก็ในข้อ 5 นี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะทำคลิปแทรกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับว่าทำใบขับขี่ที่นิวซีแลนด์นะคะ โดยที่เรามีoption ค่ะ หากเราเนี่ย อ้อก่อนมานะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีใบขับขี่ที่ไทยนะคะ ยุ้ยแนะนำว่าให้ไปทำใบขับขี่อินเตอร์ค่ะ สามารถใช้ได้ 1 ปีนะคะ ก็คือทำมามันก็ไม่เสียหายเลยเนาะ500 บาท ก็ทำมาก่อนค่ะ เผื่อว่าเผื่อเพราะว่า เอามีไว้ก่อนมันก็ไม่เสียหายอะไรอะนะคะ แล้วถ้าเกิดเรามีใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่ 5 ปีอะนะคะ ที่ไทยเนี่ยเราสามารถนำใบนั้นค่ะ มา transfer นะคะ เป็นใบขับขี่ที่นิวซีแลนด์ได้ค่ะ แต่เราจะต้องมีการไปสอบที่เป็นข้อเขียนนะคะ สอบกับคอมพิวเตอร์นะคะ พอเราผ่านแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปสอบขับค่ะ จะสอบขับแค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็จะได้ใบที่เป็น full license เลยค่ะ ของยุ้ยนะคะ ยุ้ยก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ก็ได้ใบขับขี่มาเรียบร้อยตั้งแต่ปีแรก ๆ แล้วนะคะ ถัดมาค่ะเป็นข้อ 6 นะคะ ก็พอมาถึงเนี่ยเราก็ต้องมีการเดินเรื่องเอกสารค่ะ เช่น สมัคร IRD นะคะ แล้วก็สมัคร Bank Account นะคะ ไปธนาคารเปิดบัญชีนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ซิมการ์ดโทรศัพท์นะคะ ซิมการ์ดเนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่ สนามบินนะคะ แต่ยุ้ยรู้สึกว่าจะมีแค่ซุ้มเดียวนะคะ ตรงนั้นนะคะ Arrival Hall นะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น McDonald แล้วตรงกลาง แล้วก็ตรงจะมีเหมือนซุ้มนะคะ เป็นของ Vodafone ค่ะ ก็ไปซื้อซิมการ์ดตรงนั้นได้นะคะ ซื้อแล้วก็ใส่เข้าไปใน โทรศัพท์ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องมาดูว่า plan ของเรานะคะว่า แพ็กเกจของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวยุ้ยจะมาแนะนำว่าในนิวซีแลนด์เนี่ยเขามีที่จะเป็นบริษัทเกี่ยวกับ บริษัทโทรศัพท์นะคะ แบบสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ว่าเขามีกี่แบบบ้างนะคะ ซึ่งเนี่ยที่ยุ้ยเห็นชัดๆก็จะมี Vodafone นะคะ จะมี Spark ค่ะ จะมี 2 Degree แล้วก็จะมีพวกอะไรอะเล็กๆน้อยๆยุ้ยเคยเห็น Warehouse Skinny อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะหาข้อมูลค่ะ แล้วก็ทำคลิปแยกออกมาต่างหากนะคะ คลิปนี้นี่ทำไมสัญญาเยอะจังเลยว่าจะทำคลิปนู่นนี่นั่นแยกออกมาต่างหากนะคะ ก็รอกันหน่อยนะคะทุกคน ไปหมดเรื่องเอกสาร หมดเรื่องซิมโทรศัพท์นะคะ ไปดูข้อ 8 ค่ะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ เราก็ต้องดูว่าเราไปเนี่ยมันเป็นผู้ไหนนะคะ แต่ยุ้ยขอบอกว่าคนที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างสีเข้มๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีใครใส่สีแบบสดใส สีแดง สีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนพวกสีแดง สีเหลือง สีม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือพวกนักท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ เป็นคน local เป็นคนที่นู่นแท้ๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยใส่สีแบบนี้ค่ะ เขาจะกลมกลืนค่ะ เขาจะใส่สีแบบดำๆอะไรอย่างนี้นะคะ ใครเนี่ยที่ไม่แบบ ไม่ง้อแบรนด์อะไรมากมายนะคะ ที่นู่นเนี่ยเขาจะมี ห้างนะคะ ก็จะมีแบบ warehouse มี Kmart อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเหมือนกับ Big C Lotus บ้านเราเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบเสื้อผ้าขายนะคะ ซึ่ง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่เนี่ยเขามีค่ะ เราก็ไปดู เสื้อหนาวถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเรารู้สึกหนาวเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะ ลองไปดูที่นู่นได้นะคะ แต่เตรียมไว้ก็ดีค่ะ เราจะได้ไม่มาฉุกละหุกตอนแรกๆนะคะ ที่เรามาแรกๆแล้วเรายังไม่รู้วิธีการเดินทาง เราไม่รู้วิธีการ เรายังไม่มีไอ้ บัตรธนาคารอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถใช้สิ่งที่เราเตรียมตัวมาตอนแรกจากที่ไทยได้นะคะ ต่อมาค่ะข้อ 9 นะคะ เรื่องข้อนี้ก็สำคัญค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับยารักษาโรคค่ะ หากใครเนี่ยที่มีโรคประจำตัวนะคะ ยุ้ยแนะนำว่าให้ขอใบรับรองแพทย์นะคะ ใบรับรองแพทย์ที่เขียนชื่อตัวยามาค่ะว่า ขอเป็นภาษาอังกฤษนะ ทางเภสัชทางคุณหมอที่นี่เนี่ยเขาจะได้อ่านได้นะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นโรคอะไรแล้วก็เราต้องใช้ยาตัวนี้ แล้วเราก็ติดยาตัวนี้มาบ้างค่ะ แต่ว่าอย่าติดมาเยอะนะคะ เพราะว่าเขามีกฎว่า ไม่ให้ นำยารักษาโรคนะคะนำเข้ามาในเกินรู้สึกว่าจะ 3 เดือนหรือ 6 เดือนนี่แหละค่ะ ลองดูนะคะแต่ว่าถ้าใครเอาเข้ามาเนี่ยก็มีใบรับรองแพทย์ติดมาก็ดีค่ะ เผื่อว่า immigration หรือว่าพวกcustom นะคะ พวกคนที่ตรวจของนะคะ เขาจะถามค่ะว่า ยาตัวนี้ยังไงคุณมีใบรับรองแพทย์ไหม แล้วถ้ามันเป็นยาอันตรายอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเขาอาจจะทิ้งยาเรานะคะ ถัดมาข้อ 10 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ยุ้ยเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองศึกษานะคะ กฎหมายค่ะ ศึกษากฎหมายแรงงานนะคะ หากใครมาทำงานนะคะ ศึกษากฎหมายแรงงาน พื้นฐานในประเทศนิวซีแลนด์นะคะว่า เราจะได้รับสวัสดิการอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นว่า ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่เราได้เนี่ยเรามาทำงานเนี่ยเราได้ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเราได้ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ นายจ้างเนี่ยสามารถติดคุกได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเราทำ หากเราทำงานวันหยุดเนี่ย เราจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันจะไม่เท่ากันนะ วันลาป่วยได้กี่วันนะคะ วันลากิจได้กี่วันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ หากใครเนี่ยพร้อมเตรียมตัวมานะคะ พร้อมเมื่อเขาเปิดประเทศเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปยุ้ยนะคะ ในวันนี้นะคะ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ